ครับทุกคนตอนนี้เนี่ย ผมอยู่หน้าห้องที่เรากำลังทำ Workshop กันอยู่นะครับ ตอนนี้พี่อิดกำลังสอนในเรื่องของการจัดไฟนะครับ หลายๆคนถามมาว่าถ้ามาเรียนที่เชียงใหม่นะครับ เรียนที่สตูดิโอเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แบบสั้นๆนะครับ ถ้าใครอยากจะดูนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูที่ห้องด้านล่างเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ไปดูในห้องกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสลับกล้องกันก่อนเนาะขอเปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะฮะ โอ้
ขนมอันนี้ฟ้ากินอย่างที่
อันนี้พักเบรกแล้วนะฮะ เอาเบรกแล้วนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู อันนี้กำลังไลฟ์อยู่ครับผม
ครับอ๋อ
กำลังไลฟ์อยู่ครับพาไปดูบรรยากาศในห้องนะครับ
ในห้องนะ
ครับ
จะเริ่มใหม่ครับ
เมื่อกี้เราจะมี การ สอนถ่ายสินค้านะครับ แล้วก็จัดไฟนะครับผม บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ ตอนนี้กำลังเบรกกันอยู่นะครับผม วันนี้มีหลากหลายอาชีพเลย ทั้งขายออนไลน์ด้วยนะครับผม แล้วก็มี คุณหมอ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับผม ให้เห็นบรรยากาศนะ มีคนมาทักทายด้วยนะ สวัสดีครับพี่แหม่มสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห เดี๋ยววันนี้เรามาสั้นๆเนาะ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งก็ น่าจะวันพุธนะครับ ที่จะมีการไลฟ์สดเนาะ โอเค
ตัวนี้จะเป็นเข้ม
เราวันนี้เดี๋ยวก็ไป Workshop กันก่อนนะครับผม โอเค เจอกันครับ
เปิดลงนะ